รถเกี่ยว ตัวนี้เป็นบางไทร
อ๋ออันนี้ บางไทรครับ
คันนี้ตัวเดิน12ตัวเดิน12เครื่อง อีซูซุ210เทอร์โบ แล้วก็ปั๊ม22ไดกิน ตัว12ครับ คันนี้เอาไป 290,000
290,000
ครับรถใช้งานได้เลยครับตัวนี้
โอ้พร้อมใช้งานครับ
ครับ สวัสดีครับ 290,000 บาท อุ้ม2ตัวนี้อุ้ม2 ตัน กระทัดรัดอยู่ตัวนี้ 290,000 บาท แล้วก็มีเกษตรพัฒนา
รถเกี่ยวเกษตรครับ
ครับ เกษตรพัฒนาคันนี้ก็ 300,000
300,000 บาท
ครับ 300,000ตักพัฒนาคันนี้ 250,000
คันนี้ 250,000
ครับ
300,000 ครับ 250,000
ครับ รถตีดิน 170,000
รถตีดิน 170,000
แล้วก็มาดูมิตซูคันนี้ครับ มิตซูคันนี้ใช้ได้นะเนี่ย
คันนี้รถกระบะตอนเดียว
ครับ
โอ้ดูใส่กระจกครับ เบิ่มเลย
<laughs> คันนี้เอาไป
ใช้ได้
35,000
35,000
ครับ รถให้ช่างใช้อยู่ครับแต่ว่าพักหลังมามันก็ เพราะแต่ก่อนผมให้เอาขับส่งน้ำมันนี่ครับเครื่องก็แห้งดี
อ๋อครับ
ส่งน้ำมันรถแมคโคร ตอนนี้แมคโครหมดงานแล้ว
ไซโคลน L200 พวงมาลัย power
ผมใน power ครับ
35,000 ครับคันนี้
เล่มทะเบียนพร้อม มีเล่ม รถเกี่ยว68 180,000
คันนี้ละพี่
ครับเดี๋ยวเช็คให้ใช้งานได้ปกติ
คันนี้นะ DC 68
ครับ
180,000 บาท
ครับ
พร้อมใช้งานเนาะ
ครับ 180,000 บาทเช็คให้ใช้งานได้ปกติ
อ๋อ พร้อมเช็คให้นะครับใช้งานได้ปกติ
ครับ ตัวนี้ก็ DC 95เหมือนกัน
คันนี้ DC 95
ครับ คันนี้ก็ 350,000
350,000 ครับ
ครับเช็คให้พร้อมใช้งานเหมือนกัน
รถเกียวมีหลายคันนะครับมี คูโบต้าก็เยอะนะครับรถเกียวใหญ่ก็เยอะ
เตรียมไว้
จะถึงหน้าเกียวแล้ว
ให้ <laughs> ฤดูกาลช่วงหน้าเกี่ยว เผื่อมี FC ถามหา คันนี้ก็เกิดเจริญการช่างครับ
เกิดเจริญ
280,000 บาท
280,000 ครับ
หลังจากเดือนสิงหาไม่ได้นะครับต่อไป <laughs> ตัวนี้ตัวเดิน200ด้วย เครื่อง210เป็นรถอู่เกิดเจริญการช่าง
280,000
อันนี้ก็นิสสัน NV
NV
NV คันนี้ก็ สตาร์ทติดขับได้ครับต้องเอาไปเช็คระบบน้ำมันอะไรเอาก็เอาไป 20,000 พอ
20,000 บาท
ไม่มีทะเบียนนะ
ไม่มีทะเบียน
ครับ
ตัวถังสวยนะ
ครับ เครื่องติด แล้วก็รถเกี่ยวอันนี้ก็95เหมือนกัน อันนี้ก็
คันนี้ละเพใช่ไหม
ครับ อันนี้ก็
DC 95ครับ
ผมให้ช่างมาประเมิน การซ่อมละอันนี้ก็350,000เหมือนกันเช็คพร้อมใช้งาน
350,000
ครับ145,000 บาทอันนี้ก็พร้อมใช้งาน เล่มทะเบียนพร้อม
145,000 บาท
ครับ 145,000ครับ รถ6 ล้อ
กี่แรงครับพี่ตัวนี้
ตัวนี้110 ครับผม
110 คันนี้มีทะเบียน
110แรง ทะเบียนพร้อม เล่มทะเบียนพร้อม
นี่ครับ 110นะครับเป็น NPR
ครับผม ครับ
ชมต่อครับตัวนี้
ตอนนี้
Cat
แมคโครแคท 315D
315D
ครับเอาบุ้งกีไปทำยังไม่ได้มาประกอบเลยคันนี้แหละครับใช้งานเมื่อช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมา ครับ จะเอาเข้าไปล้างก็ยังไม่ได้มีเวลาอันนี้ก็เอาไป600,000
600,000
ครับ
นี่ครับ Cat 315เนาะพี่
315D ครับผม
315D ครับ 600,000
พร้อมใช้งานเครื่องดีปั๊มแรง ก็มาทางนี้
เริ่มเห็นรถบรรทุกแล้วครับ รถหกล้อพวกรถดำอะไรมีไหมครับ
หกดำไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย
ใช่ ดำอาทิตย์ที่แล้วได้มา115คันหนึ่งไม่ถึงบ้าน
อ๋อ
ไปต่ออีก <laughs> คันนี้ก็600เมกา
คันนี้หกล้อ
เมกาตัวนี้เป็นรถเทรลเลอร์ คันนี้เอา550,000เล่มทะเบียนพร้อม
550,000
ครับเครื่อง 145เทอร์โบมีเครนครับ
มันมีเครนด้วยเหรอครับพี่ เครนใช้ได้ไหม
เครน กระบอกรั่ว ถอดกระบอกยังไม่ได้ประกอบ
บันไดเป็นแบบสอดเนาะ
ครับบันไดสอดครับ
นี่ครับมีบันไดนะ550,000ครับนี่นะเป็นหกล้อเทรลเลอร์มีเครนนะครับเครนก็ใช้งานได้
ครับผม
ตอนนี้กำลังถอดกระบอกไปเช็คอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะประกอบให้เหมือนเดิมครับเครน ต่อมาก็นี่ครับ
คูโบต้า45แรง
L45
ตัวนี้ก็190,000 บาทด้านหน้าผ่านหลัง
190,000 บาท
ครับใช้งานได้ปกติครับ
ด้านหน้าผ่านหลังครับ
ก็ตามสภาพแต่ว่าก็ยังใช้งานปกติหางเหิงไม่มีดยกปกติโฟวิวใช้งานได้ปกติ รถลูกค้ามาตีเทิร์นครับ แล้วก็ตอนนี้จะเป็นรถไถฟอร์ด ฟอร์ดซูเปอร์ ตัวนี้ฟอร์ดซูเปอร์เมเยอร์ 60,000 บาทตัวเปล่า
60,000
ขับได้
60,000นะครับตัวเปล่า
เผื่อใครจะเอาไปลากเทรลเลอร์เอาไปไถนาก็ได้ครับหางยกปกติ แต่อันนี้ คือขายเป็นตัวเปล่า
อ๋อครับ
60,000 บาท ครับฟอร์ดซูเปอร์เมเยอร์ฟอร์ดรวงข้าวครับ
เดี๋ยวขอดูข้างหน้าหน่อยครับ
ครับผม โลโก้เท่มากเลย
เดี๋ยวนะ ซูเปอร์เมเจอร์หรือเปล่าพี่
ครับผม
ซูเปอร์เมเจอร์เนาะ นี่นะ
เผื่อใครอยากได้เอาไปสะสมครับ
คลาสสิก
แต่ว่าเครื่องดีครับเครื่องดีเลยคันนี้ ขับได้สบายไฮดรอลิกยกปกติ ถัดมา คันนี้มิตซูแคนเตอร์110แรง
มิตซูแคนเตอร์
เอ้ยตัวนี้115 115ครับ
115ครับ เป็น6ล้อช่วงยาวนะ
ครับผม6ล้อช่วงยาวกระบะ5 เมตร คันนี้เอา100,000
100,000 บาท
ครับรถขับได้
ขับได้เลยครับ นี่ครับแคนเตอร์115มีแลบไหมพี่คันนี้
เล่มทะเบียนพร้อมครับ
พร้อมเริ่มทะเบียนนะครับ
ครับผม
100,000 บาทเนาะ
100,000 บาทเอาไปเลยครับถูกกว่าอีแตนครับ
ขับได้เลย
ครับ สตาร์ทติดขับได้เลย แต่ว่าน่าจะได้ไปไล่เบรกหน่อย
คันนี้ยังขายอยู่ไหมครับเนี่ย
คันนี้ขายครับ
เทรลเลอร์12 ล้อ ก้า
900,000
900,000
ครับ
900,000ครับยังขายอยู่นะ
2ล้อ แท่นเตี้ย2เพลา
หัวใหญ่มากคันนี้ นี่หัวกว้างมากนะ
โอ้ถอดแบตเตอรี่แล้ว เมื่อวานนี้เพิ่งไปย้ายไมโคร200ให้เข้ามา
แคนเตอร์ก็หัวกว้าง
ครับ
นี่ครับหัวกว้างดีครับคันนี้100,000 บาทพร้อมใช้งานเลย
แล้วก็ตัวนี้
ตัวนี้หัวลาก
หัวลาก เครื่อง260แรง ตัวนี้เอาไป 250,000
250,000
ครับเป็น2เพลานะตัวนี้ใช้งานได้ปกติ
สองเพลาด้วยครับ
ผมก็ได้ตัวนี้แหละลากรถไมโคร ซากรถเกี่ยวก็มีครับอยากได้อะไรชิ้นไหนโทรมา
อันนี้เป็นซากนะครับ
ครับ
DC 60มีหลายคันไหมพี่ซาก
ซากตอนนี้ มีอยู่ที่โกดังอีก5-6ซากครับ
โอ้มีเยอะนะครับมีหลายคันอยู่ ซากรถเกี่ยว
กำลังรื้ออะไรอยู่ ประมาณเกือบ10ซากครับ
โอ้เป็น10เลยนะ
ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นคูโบต้า M8950
M8950
ครับตัวนี้90แรง เทอร์โบ ตัวนี้เอาไป 150,000 บาท
150,000
ครับ
สภาพนี่เลยไหมครับ
ครับผมสภาพนี้เลยครับ
มีหน้ากากมีกระโปรงไหม
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเนาะตามสภาพนี่เลย
ครับมีด้านหน้าให้
มีด้านหน้า
ครับ
ต่อมาครับคันนี้
อันนี้ M 5000
M 5000
M 5000ก็ คันนี้ก็เอาไป 250,000ครับมีฝาครอบนะครับพอดี
250,000
รู้สึกว่าจะ ถอดวันนั้นไปทำอะไรสักอย่างนี่แหละยังไม่ได้ใส่
ฝากระโปรงมีนะครับ
ครับ ด้านหน้าฝาหลังครับ 250,000 บาท
ด้านหน้าผ่านหลัง 250,000
ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติครับ
ใช้งานได้ปกติเลยครับ
ตัวนี้ก็จะเป็น36
คันนี้ L36
ครับ คันนี้ตัวเปล่า คันนี้ตัวเปล่าแต่ว่าเครื่องดี ก็คันนี้เอาไป 160,000 บาท
160,000 บาท
ครับผม ใช้งานได้ปกติครับ
เป็นตัวเปล่าครับตัวนี้ไม่มีอุปกรณ์แถมนะ
ครับผม แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น6ล้อ ติดแมคโคร
คันนี้6ล้อติดแมคโคร
ขับเครื่อง110ตัวนี้เป็น KS 110มีแมคโครข้างหลังตัวนี้เอาไป
นี่ปุงกี
200,000 บาท
200,000ครับ นี่นะเป็นแมคโครครับนั่งทับตรงนี้เลย
ครับ เป็น
แมคโครอยู่ข้างบน6ล้อ
เขาเรียกว่า mobile แมคโคร mobile แมคโครเหมือนกับพวก mobile crane นะครับ
คันนี้ใช้ได้เลยนะพี่
ใช้ได้ปกติครับ
โอ้อย่างเท่เลย
เครื่อง Isuzu 110
มันใช้เครื่องตัวเดียวกับไอ ตัว6ล้อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะว่าใช้เครื่องปั่นปั๊ม ใช้ปั่นปั๊มเหมือนกับปั๊มรถ
ใช้เกียร์ฝากหรือเปล่าครับ
ดัม ใช่ครับเป็นเกียร์ฝาก
อ๋อ
แต่ว่าตัวนี้เป็นรถนอกนะครับ
เกียร์ฝาก มาปั่นปั๊มแมคโคร
ใช่ รถเก่านอกตัวนี้
ใช้เครื่องตัวเดียวกันครับ
ครับ
200,000ใช่ไหมครับ
200,000 บาท
200,000 บาทนะ
ตัวนี้ก็เป็น รถตัก โตโยต้า
โตโยต้า
คันนี้เอาไป100,000ครับใช้งานได้ปกติ
100,000 บาทครับ
เครื่องดีเซล
ใช้งานได้ปกติเลย
100,000บาท
พื้นปุงกีทะลุหน่อย
ครับเดี๋ยวให้ช่างเขาใส่ให้ครับ
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ยูโรเหมือนกัน90แรงเหมือนกัน ตัวนี้ก็
FT90
245,000 บาท90แรง2เพลาขับเคลื่อน4ล้อ
ขับได้ไหมพี่คันนี้
ขับได้ครับ
ขับได้เลย
ครับ
มีอุปกรณ์
ด้านหน้า
ดัดหน้าอย่างเดียว
ครับ แล้วก็ตัวนี้ อีแตน4ล้อกลาง
อีแตน4ล้อ
เครื่อง100แรง โตโยต้า เอ้โตโยต้ามิตซู เอามิตซู ตัวนี้เอา
เครื่องมิตซู
40,000 บาทพอ 40,000 บาทครับ
40,000ครับ แต่หัวเป็นโตโยต้า
หัวโตโยต้า
แต่ว่าเครื่องเป็นเครื่องมิตซูครับ
ครับ
มันดำได้ไหมพี่ตัวนี้
ไม่ดำครับ
ไม่ดำ ขับได้เลย
ขับได้ครับ
40,000ครับ
40,000 บาท
อีแตนเครื่องยนต์
ครับผม ถัดมาทางนี้ เครื่องอัดฟาง 80,000 นิวฮอลแลนด์
เครื่องอัดฟ้า
ครับ
80,000 นิวฮอลแลนด์ครับ
ครับแล้วก็ รถเกี่ยวไทยเจริญ คันเขียวนี้เอาไป 400,000 บาท
400,000
ครับ คันนี้ 400,000 พร้อมใช้งาน
นี่ครับไทยเจริญ
ครับ คันนี้ก็ไทยเจริญ
พร้อมใช้งานเลย
คันนี้ 500,000
คันนี้ 500,000
สีเขียว 400,000 สีฟ้า 500,000 พร้อมใช้งาน คันนี้เพิ่งเกี่ยวนาปังผมใช้งานเอง แล้วก็คันนี้สักพัฒนา SS 501ตัวนี้ก็ 500,000
500,000
คันนี้ก็เพิ่งเกี่ยวนาปังเหมือนกัน สองคันนี้ได้ไปเกี่ยวนาปังที่ผ่านมา ครับ พร้อมใช้งานเหมือนกัน
น้ำเงินนี้ 500,000
ครับ
คันเขียว 400,000
ครับ
มีหลายคันครับมาเลือกดูนะครับ รถเกี่ยวใหญ่รถเกี่ยวเล็ก